เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมเป็นที่ดินขนาดกำลังพอเหมาะเลยนะครับ ถมเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมปลูกสร้างได้เลยนะครับ ตัวที่ดินขนาด ห้าสิบ ตารางวานะครับผม อยู่ตำบลวังตะเคียนนะครับผมอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราผมใกล้กับหมู่บ้านสปอร์ตโฮมนะครับผมสนามกีฬาสุบินนะครับผมบรรยากาศดีนะครับ มีเพื่อนบ้าน การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผมวิวโล่งๆวิวทุ่งนานะครับผม เจ้าของขายเองด้วยนะครับ แปลงนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต่อรองกันได้กับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับ ตัวที่ดินก็ถมให้สูงกว่าถนนด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมขังนะครับ ที่ดินอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนนะครับผม ไม่เปี่ยวไม่ร้างนะครับ แต่ก็ไม่แออัดนะครับผม โปร่งโล่งสบายนะครับ นี่ครับ อยู่ในชุมชนนะครับผม ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ